มาตรา สองร้อยยี่สิบเก้า คำสั่งของศาลชั้นต้นที่ได้รับหรือให้คืนคำคู่ความตามมาตรา สิบแปด หรือคำสั่งวินิจฉัยชี้ขาดเบื้องต้นตามมาตรา ยี่สิบสี่ ซึ่งทำให้คดีเสร็จไปทั้งเรื่องนั้นมิให้ถือว่าเป็นคำสั่งในระหว่างพิจารณา และให้อยู่ให้อยู่และให้อยู่ให้อยู่ภายในข้อบังคับของการอุทธรณ์คำพิพากษาหรือคำสั่งชี้ขาดตัดสินคดี มาตรา สองร้อยยี่สิบเก้า การอุทธรณ์นั้นให้ทำเป็นหนังสือยื่นต่อศาลชั้นต้นซึ่งมีคำพิพากษาหรือคำสั่งคำสั่งภายในกำหนดหนึ่งเดือนนับแต่วันที่ได้อ่านคำพิพากษาหรือคำสั่งนั้นและผู้อุทธรณ์ต้องนำเงินค่าธรรมเนียมศาลซึ่งจะต้องใช้แก่คู่ความอีกฝ่ายหนึ่งตามคำพิพากษาหรือคำสั่งมาวางศาลพร้อมกับอุทธรณ์นั้นด้วยให้ผู้อุทธรณ์ยื่นสำเนาอุทธรณ์ต่อศาลเพื่อส่งให้แก่จำเลยอุทธรณ์มาตรา สองร้อยสามสิบ คดีตามมาตรา สองร้อยยี่สิบสี่ ถ้าคู่ความหรือถ้าคู่ความถ้าคู่ความอุทธรณ์ในข้อเท็จจริงให้ศาลชั้นต้นตรวจเสียก่อนว่าฟ้องอุทธรณ์นั้นจะรับไว้พิจารณาได้หรือไม่วรรคสองถ้าผู้พิพากษาที่ได้พิจารณาคดีนั้นมีความมีความเห็นแย้งมีความเห็นแย้ง มีความเห็นแย้งหรือ หรือได้รับรับรองแล้ว หรือรับรองไว้แล้ว หรือรับรองในเวลาที่ตรวจอุทธรณ์นั้น อาจมีเหตุอันสมควร อุทธรณ์ในปัญหาข้อเท็จจริงนั้นได้ ก็ให้ศาลมีคำสั่งรับอุทธรณ์นั้นไว้พิจารณา ในปัญหาข้อเท็จจริงดังกล่าวแล้ว วรรคสาม วรรคสาม ถ้าไม่มี ถ้าไม่มีความเห็นแย้ง หรือคำรับรองเช่นว่านั้น ให้ศาลมีคำสั่งไม่รับอุทธรณ์ในปัญหา ในปัญหาข้อเท็จจริง ที่กล่าวในกรณีเช่นนี้